มีพี่แมน
พี่แมนมาแล้ว
พี่แมนวันนี้จะมาคุยกับเรานะคะ เดี๋ยวมาในสายแล้วถามพี่แมนดีกว่าวันนี้จะมาคุยกับเราเรื่องอะไรคะ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีฮะ
สวัสดีค่ะพี่แมน
ครับ ผมเนี่ยนั่งดูข้อมูลแล้วก็วิตกกังวลเรื่อง ปัญหาความขัดแย้งที่จะเกิดขึ้นในพรรครัฐบาลก็คือ ระหว่างพรรคภูมิใจไทย กับ
ค่ะ
ทางนายกรัฐมนตรีแล้วก็ก่อนหน้านี้ก็ประชาธิปัตย์กับ พลังประชารัฐก็มีปัญหากันมาแล้ว ทีนี้ปัญหาใหม่ที่มันเกิดขึ้นเนี่ยมันก็เป็นปัญหาข้อโต้แย้งกันในพรรค
ค่ะ
ภูมิใจไทยกับพลังประชารัฐและมัน ไปถึงนายกรัฐมนตรี
อืม
มันก็เป็นปัญหาเรื่องของเรื่องวัคซีนนี่แหละเชื่อมโยงกับเรื่องของโควิดทั้งหลาย
ค่ะพี่แมนคะอะไรสัญญาณที่พี่แมนมองว่าตอนนี้เนี่ยจะเกิดปัญหากันกับพรรคร่วมรัฐบาลคะอะไรเป็นสัญญาณหรือเป็นจุดที่เป็นเหมือนจุดพลุขึ้นมาตอนนี้อะค่ะ
คือมันมีการตอบโต้กันระหว่างคุณภราดร ปริศนานันทกุล
ค่ะ
กับคุณสิระเจนจาคะ คุณสิระเจนจาคะนี่เป็นสสกรุงเทพมหานครของพลังประชารัฐ
อืม
คุณปริศนานันทกุลนี่เป็นสสอ่างทองของพรรคภูมิใจไทยแล้วก็เป็นโฆษกพรรคด้วย
ค่ะ
คุณภราดรเนี่ยเลือกที่จะโพสต์ข้อความลงใน Facebook กรณีที่นายกรัฐมนตรีให้เลิกเรื่องการ walk in เข้าไป ฉีดวัคซีน
ค่ะ
คือแทนที่คุณภราดรจะเลือกที่จะแถลงข่าวหรือว่านัดนักข่าวมาให้สัมภาษณ์คุณภราดรกลับเลือกที่จะโพสต์ลงใน Facebook ซึ่งอันนี้เป็นประเด็นให้คุณสิระเจนจาคะนี่ออกมาบอกว่าเอ๊ะ ทำไมคุณภราดรถึงเลือกวิธีการนี้ แล้วก็เป็นการเลือกที่จะพูดพาดพิงไปถึงนายกรัฐมนตรี คือเหมือนกับว่านายกรัฐมนตรีเคยตัดสินใจแล้วว่า เราจะใช้วิธีการในการ walk in ให้คนเดินเข้าไปแล้วก็ฉีดวัคซีนได้เลย ในส่วนของกระทรวงสาธารณสุขซึ่งรับผิดชอบเรื่องวัคซีนก็ได้เตรียมการแล้วว่า เราจะจัดสรรปันส่วนวัคซีนกันอย่างไรเท่าไหร่ไปตรงไหนยังไง เตรียมแม้กระทั่งจะใช้
อืม
สถานีรถไฟฟ้า บางซื่อเนี่ยสถานีกลางเนี่ยเป็นสถานที่ให้คน walk in ไปฉีดวัคซีนได้
ค่ะ
เขาเตรียมหมดแล้วทีนี้มันก็พอนายกมาสั่งเบรกเนี่ยทำให้
อ่า
ทางกระทรวงสาธารณสุขเนี่ยก็ต้องเบรกหัวทิ่มเหมือนกัน เบรกหัวทิ่มเหมือนกันทำให้คุณภราดรเนี่ยเลยออกมาโพสต์เรื่องนี้แล้วก็ตำหนินายกรัฐมนตรี
อืม
แล้วก็ทำให้คุณสิระก็ออกมาโต้คุณภราดรแล้วก็พาดพิงไปถึง
อืม
พ่อของคุณภราดรด้วย ไปถึงพ่อของคุณภราดรก็คือคุณสมศักดิ์ปริศนานันทกุล
ใช่
คุณ สิระพูดไปถึงบอกว่าฝากไปยังคุณสมศักดิ์ด้วยว่าเลี้ยงลูกอย่างไร
<chuckles> ไปถึงบุพการีเลยนะพี่แมน
ให้ลูก ไป ถึงผู้ปกครองไงถึงพ่อบอกว่าเลี้ยงลูกอย่างไรทำให้ลูกเนี่ยออกมาพูดพาดพิงถึงผู้หลักผู้ใหญ่ไง
โอ้ แล้วคุณสมศักดิ์ว่ายังไงล่ะคะ
ซึ่ง คุณสมศักดิ์ก็ออกมาโต้บอกว่าเขาก็เลี้ยงลูกสั่งสอนลูกให้เป็นคนดีให้มีคุณธรรมให้มีจริยธรรม แล้วก็บอกว่าผมไม่ได้ให้ค่ากับคุณสิระเจนจาคะหรอก อันนี้คือปมประเด็นรวมทั้ง คุณภราดร
โต้กันไปมา
คุณภราดรก็ออกมาโต้คุณสิระอีก ออกมาตอบโต้กันไปโต้กันมาคุณสมศักดิ์ก็บอกว่า
ยังไง
คุณภราดรเป็นรสหลายสมัยแล้ว แต่คุณสิระเป็นรสสมัยแรกอ่ะ ไปศึกษาไปเรียนรู้เรื่องของการเมืองให้มากกว่านี้หน่อย
คนละเบอร์กันใช่ไหมจะพูดแบบนั้นประสบการณ์ต่างกัน
จะพูดว่าคนละเบอร์กันนะอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งอันนี้มัน
ค่ะ
เหมือนกับว่าขยายปมขัดแย้งในพรรคร่วมรัฐบาล
พรรคร่วมรัฐบาลพี่แมนคะปิ๊งถามหน่อยจริงๆก่อนหน้านี้เนี่ยเรื่องที่พรรคภูมิใจไทยกับทางพลังประชารัฐเนี่ยมีการตอบโต้กันไปมานี่มันก็ไม่ใช่ครั้งแรกนะ
ใช่ ฮะ
ถ้าย้อนกลับไปก่อนหน้านี้เนี่ยโฆษกพรรคนะคะทางคุณสุภชัยสมุทรโฆษกพรรคภูมิใจไทยก็เคยออกมาโพสต์
ครับ
Facebook วิพากษ์วิจารณ์กรณีที่นายกเนี่ยรวบอำนาจ กฎหมายใช่ไหมอำนาจของรัฐมนตรี
ใช่ใช่ก็เคยมีประเด็นกันมาแล้วที่นายกรัฐมนตรีเอากฎหมาย30กว่าฉบับไปอยู่ในอำนาจของตัวเอง
เอามาไว้ที่ตัวเดียว
และยึดอำนาจจากรัฐมนตรีคนอื่นๆอีกหลายคนไปอยู่ในมือของนายกรัฐมนตรี รวมทั้งเรื่องของการยึดอำนาจของกระทรวงสาธารณสุขไปด้วยไปอยู่ในมือของนายกรัฐมนตรีเนี่ย อันนี้คือปมขัดแย้งมันมีอยู่แล้วแล้วก็มาขยายปมขึ้นอีกในวันนี้ ถึงแม้ว่าวันนี้คุณพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณบอกว่ามันเป็นเรื่องของ ความขัดแย้งเฉพาะตัวบุคคลไม่กระทบกับรัฐบาล แต่ว่าข้อเท็จจริงเนี่ยรอยร้าวรอยแผลเนี่ยมันมีแล้วมันมีแผลอยู่ในใจแล้ว มันเกิดขึ้นแล้วเหมือนกันกับ ระหว่างพรรคประชาธิปัตย์กับพลังประชารัฐมันก็มีมาต่อเนื่อง
ค่ะ
มันเหมือนกับว่าในพรรคประชาธิปัตย์มีฝ่ายค้านอยู่ในพรรคประชาธิปัตย์
ค่ะ
เลือกตั้งเขตเลือกตั้งที่3ที่นครศรีธรรมราชเป็นการเลือกตั้งซ่อมเนี่ย ก็เป็นการต่อสู้กันระหว่างพรรคประชาธิปัตย์กับพลังประชารัฐอย่างเข้มข้น
พี่แมนคะแล้วแบบนี้เนี่ยทิศทาง ของเสถียรภาพรัฐบาลเนี่ยจะเป็นยังไงอะคะหลังจากนี้ หลังจากที่มีปัญหากันมา
ผมคิดว่านายกรัฐมนตรีก็ต้องประคับประคองสถานการณ์เพื่อที่จะให้รัฐบาลเดินไปได้ ถึงแม้ว่าจะมีกลุ่มคนบางกลุ่มอย่างคุณทนายนกเขาคุณนิติธรล้ำเหลือหรือว่าหลายๆคนออกมาแถลงข่าวเรียกร้องให้นายกรัฐมนตรีลาออกแล้วก็
ค่ะ
จัดตั้งรัฐบาลนายกคนนอกก็ตาม
ค่ะ
อันนี้สถานการณ์นี้ไม่ใช่สถานการณ์ที่เป็นทางเลือก วันนี้เราอยู่ในภาวะสงคราม
ค่ะ
สงครามที่เราต้องทะเลาะกับโควิดเนี่ย มันก็หนักหนาสาหัสอยู่แล้วแต่วันนี้มันกำลังจะเกิดสงครามระหว่างพรรคร่วมรัฐบาลด้วยกันเอง
ค่ะ
จึงเป็นสถานการณ์ที่หนัก เราสู้กับโรคร้ายเนี่ยก็หนักพอแล้วเราสู้กับคนในรัฐบาลด้วยกันอีกเนี่ยมันหนัก
อืม
แต่เชื่อว่านายกรัฐมนตรีก็ต้องประคับประคองแล้วก็ พูดกับแกนนำหลักๆของรัฐบาล แกนนำหลักเช่นคุณอนุทินชาญวีรกุล หรือว่าประชาธิปัตย์ต้องคุยกับคุณจุรินทร์ว่าเราต้องประคับประคองกันไปให้ได้เดินไปให้ได้ เด็กมันทะเลาะกันก็เรื่องของเด็ก นะผู้ใหญ่ก็ต้องทำตัวเป็นผู้ใหญ่อย่าไปทะเลาะกันด้วย
ค่ะ
เพื่อประคองรัฐบาลให้มันเดินไปได้
พี่แมนคะแบบนี้ มีทางที่จะถึงขั้นยุบสภาไหมคะพี่แมนในความเห็นของพี่แมน
คือสถานการณ์เนี่ยมันรอว่ามันจะสุกงอมเมื่อไหร่มันจะต้องเดินไปถึงจุดนั้นไม่วันใดก็วันหนึ่ง
ค่ะ
มันจะช้าหรือเร็วมันอยู่ที่สถานการณ์เป็นตัวกำหนด
ค่ะ
เนื้อสถานการณ์ภายในพรรครัฐบาลมันแตกแยกกันแค่ไหนที่จะ ถึงขั้นยุบสภาแล้วก็ ไปสู่การเลือกตั้งใหม่แล้วหรือยัง พรรคร่วมรัฐบาลเองเนี่ยพร้อมหรือยังที่จะเดินไปสู่สนามเลือกตั้ง
อืม
พรรคพลังประชารัฐจัดทัพพร้อมหรือยัง
ค่ะ
หรืออย่างเขาบอกว่ามีพรรคใหม่จะเกิดขึ้นเป็นพรรคแนวร่วมของพรรคพลังประชารัฐเนี่ยแต่งตัวพร้อมแล้วหรือยัง
อืม ค่ะ ค่ะ
หรือประชาธิปัตย์พร้อมหรือยังที่จะเลือกตั้งใหม่
งั้นเดี๋ยวต้องจับตาดูกันต่อไปเนาะ ค่ะ
ภูมิใจไทยพร้อมไหมถ้าทุกคนบอกว่าพร้อมแล้วก็ยุบสภาไปสู่การเลือกตั้ง
สลายตัว
ค่ะสลายตัวเริ่มกันใหม่เนาะเดี๋ยวก็ต้องจับตานะคะหลังจากนี้เนี่ย
สลายตัวเริ่มกันใหม่
ใช่ว่าหลังจากนี้เนี่ยทางรัฐบาลเนี่ยจะเอายังไงต่อไปนะทางเรื่องของพลังประชารัฐ
ภาพ
ค่ะ ภูมิใจไทย
ค่ะ
แล้วก็ประชาธิปัตย์ว่าจะยังไงนะแต่ว่าตอนนี้เนี่ยอยากให้ทุกคนเนี่ย สู้กับโควิด -19 ก่อนอย่าเพิ่งเล่นการเมือง
โควิดก่อน ตอนนี้อย่าเพิ่งแยกตัวรวมตัวกันก่อน
เออใช่ค่ะ
สู้กับโควิด
ค่ะงั้นขอบคุณพี่แมนนะคะให้วิเคราะห์
อ่า
ครับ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 
เท่านี้นะ ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ